วิธีเตรียมตัวสอบให้ได้คะแนนดี ทำไมหนูถึงจะไป search
คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หนูเขียนตอนเรียน ที่บ้านย่า
สวัสดีทุกคน วันนี้3ซอStory มี เรื่องราวอยากมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของน้องซอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร พอดี ระหว่างที่แม่เขาเดินทางไปรถ แล้วเขาไปเห็นหนังสือเนี้ยของเจเจใช่ไหมลูก
ใช่
อยู่ที่ไหนคะ
แม่เอามาให้หนูในกระเป๋าอ่ะ
อ๋อ แล้วแม่ก็เปิดดูเนี่ยเหรอลูก
ใช่ หนูเอามาให้แม่
สมุดนี้หนูได้มาจากไหนคะ
ยายซื้อให้
อันนี้หนูเลือกเองใช่ไหมคะ
อือหือยายซื้อให้หนู
แล้วสมุดโน้ตใช่ไหมลูก
อือหือ
โอเค ทีนี้แม่เขาก็เปิดดูใช่ไหม เปิดดูปึ๊บโอเค มีสติกเกอร์ของเพื่อนใช่ไหมฮะ สติกเกอร์ของเพื่อน ก็มีชื่อหนูชื่อซอนแล้วก็ชื่อเพื่อน อันนี้สติกเกอร์ติด แล้วแม่เขาก็ไปเปิดเห็นหน้าหนึ่ง เขียนไว้ว่าเรื่องมันในมือเจเจนะ เขียนไว้ว่าวิธีเตรียมตัวสอบให้ได้คะแนนดี อันนี้แม่ก็เลยดูแล้ว ก็เลยแบบแม่ก็เลยแบบปลื้มใจ เนาะนี่ป๊าก็เลยจะมาสอบถามครับ อันนี้คือรู้ไปพร้อมกันเลยเนาะ อ๋อ นี่มีที่มาด้วย
หนูเขียนตอนเรียน
ตอนเรียนอะไรคะ
ตอนเรียนที่บ้านย่า
อ๋อเรียนที่บ้านย่าเรียนออนไลน์เนาะ ก็คืออันเนี้ยเป็นข้อมูลจากอะไรนะคะที่หนูมาจากไหนคะ
เอามาจาก iPad
iPad เอาคำว่าไม่มาจาก iPad นี่คืออะไรคะ
หนู search ใน Safari
Safari search คำว่าอะไรคะ
ก็ตามที่หนูเขียนตรงนี้เลย
ก็คือวิธีเตรียมตัวสอบให้ได้คะแนนดี
ใช่
ทีนี้อยากรู้ว่า ทำไมหนูถึงจะไป search
คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็คือหนูพอรู้ตัวเองใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วหนูก็ อยากจะรู้วิธีที่จะทำให้มันได้เยอะขึ้นกันนะ
ใช่
เอาแล้วก็ไป search แล้วก็เอามาเขียนด้วย
ใช่เพราะหนูว่าง
แล้วถามหนู search มันก็จะมีหลายข้อมูลใช่ไหม
อือฮึ
แล้วทำไมหนูถึงเลือกเอานี้มาเขียนคะ
เพราะว่าอันนี้ Safari แนะนำอันนี้
อ๋อ Safari แนะนำอันนี้ Safari ก็คือเป็นเบราว์นี่มันเป็นเบราว์เซอร์ของ iPhone อะเนาะ ที่ไว้ search อินเทอร์เน็ต อ๋อหนูก็เลือกแต่หนูก็แล้วพอหนูอ่านแล้วหนูโอเคไหม
ก็โอเค
อ๋อเนาะเดี๋ยวจะถ่าย cap เอาไว้ให้นะเพื่อน ก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ป๊าป๊ากับแม่นะคะอันนี้ต้องบอกเลยนะบอกกับหนูตรงๆกันนะยังไม่ได้คุยที่ไหนเลย ว่ากับป๊ากับแม่ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าหนูว่ามีเป้าหมายแล้วว่าหนูอะในชีวิตหนูตอนเนี้ยก็คือเรียนใช่ไหมหนู
อือฮึ
แล้วหนูก็รู้ว่าหนูต้องเรียนยังไงแล้วหนูอยากได้คะแนนดีเพราะหนูรู้สึกว่าได้คะแนนหนูจะไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
อือฮึ
จริงๆเพื่อนๆอ่ะค่อนข้างที่จะเก่งที่โรงเรียนนะคะหนูก็รู้สึกว่าหนูอยากได้คะแนนเพิ่มอีก หนูก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็มาเขียนด้วย
อือฮึว่าตอนนั้นหนูว่างหนูก็เลยเอามา
หนูทำความเข้าใจในนี้หมดเลยยังคะ
ก็พอ
มีข้อไหนที่ไม่เข้าใจถามป๊านะ
หนูก็ลองดูแล้ว
เนาะประมาณนี้นะ ก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ สู้ๆบ๊ายบายกันสวัสดีค่ะ